อ่ะข้อสองนะครับ หามุมระหว่างเข็มสั้นกับเข็มยาวตอนตีหนึ่งสี่สิบแปดนาที ตอนนั้น ตีหนึ่งกว่าๆใกล้ๆจะตีสองแล้วใช่ไหมสี่สิบแปดนาทีเนี่ยอ่ะโอเค เข็มสั้น ตีหนึ่ง จะมาทางตีสองละอ่ะเราๆนี้เนาะคร่าวๆนะลูก ดังนั้นเนี่ย มุมเข็มสั้นเนี่ยมันมันแค่นี้เองนะเนี่ย มุมเข็มสั้นมันแค่นี้เองนะหนึ่งช่องหนึ่งช่องกว่า โอเคป่ะหนึ่งช่องกว่านะครับ สี่สิบแปดนาทีอ่ะสี่สิบแปด ก็ตรงนี้ละ ตอบครูก่อน มุมเข็มยาวใช่อันนี้ไหม มุมเข็มยาวใช่อันนี้ไหมลูก นี่แนวอ้างอิงศูนย์องศา มุมเข็มยาวใช่อันนี้ไหมลูก ไม่ใช่ มุมเข็มยาวต้องวัดจากแนวอ้างอิงศูนย์องศาในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ไปจนถึงเข็มยาวโอเคป่ะ ดังนั้นมุมเข็มยาวคืออันนี้ โอเคเนาะใหญ่โตเบิ่มเทิมเลยเป็นมุมเกินร้อยแปดสิบด้วย เออ โอเคนะ อ่ะโอเคครับลองใช้สูตรก่อนเนาะลองใช้สูตรก่อน มุมระหว่างเข็ม เท่ากับ absolute ห้าจุดห้า m ลบ สามสิบ h อ่ะลูกตอบครูก่อนตอนนี้ เลข h ใช้อะไรลูก หนึ่งเออ เลข m minute นาทีก็คือ สี่สิบแปด โอเคนะ อ่ะ ห้าจุดห้า คูณด้วยสี่สิบแปด ลบด้วยสามสิบคูณหนึ่ง สองร้อยหกสิบสี่ ลบสามสิบ สองร้อยสามสิบสี่ค่าสมบูรณ์ของสองร้อยสามสิบสี่ก็ได้สองร้อยสามสิบสี่ กูสมมุติได้เล่น พอดียังไม่เจอค่าลบเลยเนาะ สมมุติว่าลูกไปเจอตัวนี้ อันนี้ได้เท่าไหร่ลูก เออได้ร้อยสามหกนะสมมตินะสมมตินะเออ พอดีสองข้อนี้ยังไม่เจอยังไม่เจอข้างในเป็นลบเลยเนาะ อ่ะ มาดูต่อ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจำสูตรไม่ได้ เราใช้วิธีตรงๆคิดกัน มุมเข็มยาว มุมเข็มยาวมันไม่สนใจชั่วโมงเลย ไม่สนใจเลขชั่วโมงเลย มันสนใจแค่นาที นาทีละ นาทีละหกองศา สี่สิบแปดนาที นาทีละหกองศา สองแปดแปด เออ อ่ะ ทีนี้มุมเข็มสั้นล่ะ ตอนนี้จะเท่ากับ หนึ่งช่องใหญ่ กับอีกที่มันเดินต่ออีก สี่สิบแปด นาที หนึ่งช่องใหญ่ ช่องใหญ่ละ สามสิบ หนึ่งคูณสามสิบ สี่สิบแปด นาที แต่ละนาทีเข็มสั้นเดินกี่องศาลูก ศูนย์จุดห้า เออ ก็เป็น สามสิบ บวก ยี่สิบสี่ ก็ ห้าสิบสี่ ดังนั้นมุมระหว่างเข็ม เออ อันไหนเยอะกว่าก็อันนั้นเอาอันนั้นตั้ง ตอนนี้มุมเข็มยาวเยอะกว่า ก็เอามุมเข็มยาวตั้ง เห็นครับ ก็ตรงกันนะครับ ได้ค่าตรงกัน